ผู้ชายหน่อยว่า แม่เห็นตอนแรกแบบน้องดิวแบบดูแบบว่าเป็นแนวเท่ๆนะ วันนี้น้องดิวเซ็กซี่ไม่น่าเชื่อเลย ตายแล้วผมทิชชู่ไปตั้งหลายก้อนนะฮะ อาจารย์ได้นะลูกนะครับพี่น้องกันนะฮะคนบ้านเดียวกันนะครับน้องเต๋าก็หล่อจริงๆน้องเต๋าโอ้โหพี่ว่าน้องเต๋าเป็นดาราได้จริงๆเลยนะครับ จริงๆเดี๋ยวชมกันโอ้โหน้องเต๋าผิวขาวเปล่งปลั่งประกายหน้าใสปิ๊งเลยคุณพ่อซื้อครีมกวนอิมที่ร้านไหนไปเติมซื้อ ครับผม นะครับทีนี้ก็สนุกสนานกันมากๆเลยนะครับสำหรับ Exclusive ของจริงแต่ว่าไฮไลท์ทริปเรา3วันเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่น่ารักที่สุดครับนะอันนี้ทุกท่านไม่ต้องปรบมือนะฮะน้อง ดิวน้องเต๋าปรบมือดังๆให้กับแฟนคลับนะฮะ สุดยอดเลย แล้วคุณพ่อเนาะนะครับอยากฟังคุณพ่อพูดบ้างนะว่ารู้สึกยังไง ไปคุณพ่อเลยครับ
พ่อยืนหน่อยค่ะ
คุณพ่อก็ขอขอบพระคุณ แฟนคลับน้องเต๋า ทุกท่านนะครับ คุณพ่อก็ไม่เคยเจอมาก่อนครับที่ จะสุดยอดขนาดนี้ครับผม ความจริงอยากจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ แต่เพลงอาจจะเก่ามาก
ไม่เป็นไรช่วยร้องได้ร้องได้ ร้องได้เก่าแค่ไหนก็ร้องได้
เอาเพลงที่นึกได้แล้วกันเพราะ
อายุเท่ากัน
ไม่ได้ร้องมาตั้ง20 ปีแล้ว
รุ่นเดียวกับเรารุ่นเดียวกัน
อ๋อเสียดายไม่มี backing track
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ร้องสดร้องสด
เอาเลยนะครับเดี๋ยวนั่งร้องดีกว่าครับเขินเขิน เก็บตะวันที่เคยสุข เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย
ไม่เพี้ยนเลย
ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแดงกล้า ส่องให้ฟ้า งดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน มันคงไว้ดังเช่นตะวัน
เอาอีกไหมครับ เอาเพลง dance ครับเพลง dance
Dance dance
รีจะแดน
เอา dance
ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมลูกจึงร้องเพลงเพราะ ใครพูด
พี่ต่อวะ
ทริปหน้าป้ายไฟ
เอาหนุ่มนาข้าวดีกว่า
อ่า
แทน <laughs>
<laughs> คุณพ่อครับคุณพ่อครับแล้วสาวนาเกลือล่ะครับ อุ้ยไปจะเรียกคุณป้ากัสมาซะหน่อย คุณป้าแบบว่าอย่ามายุ่งกับฉันนะฮะ
เพี้ยนไม่เพี้ยนยังไม่ฟังไม่ออก
หนุ่มนาข้าวกับสาวหมวกแดง
แค่นะครับ
เชิญเลยเชิญเลย แดงกับตุ่มรองเท้าแดง พยายาม
เอาแล้ว
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ทำดนตรีไหม
เดี๋ยวซ้ายมือเดี๋ยวนี้นะครับซ้ายมือมาเดินห้างนี้ได้นะครับใหญ่มากไอออนอชาร์ดนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเจอกัน นะครับหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ บ้านของ
บ้านหนู
<laughs>